ทนไหวไหมทนได้ ทุกวันนี้จะให้ทนต่อไปได้ไหมทนได้ ก็ยังทนได้แต่ขอไม่ทน
แนนน้องหนิงปณิตา ฟาดสั้นๆ มีสะดุ้ง หลังจินเปิดใจไม่ขอทน สิบเอ็ด ปีโดนอะไรบ้าง หลังจากที่จินจรินธรรมวัฒนะออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจเรื่องมรสุมในครอบครัวเป็นครั้งแรกในรายการ คนละเป๊ก อี พี สอง ของเป๊กสัญชัยและธัญญาธัญเรศ โดยบอกว่าตอนนี้เลิกคบกับหนิงแล้ว พร้อมยอมรับผิดเอง อีกทั้งยังบอกว่าตอนนี้เหลือเพียงความเป็นพ่อแม่ของลูกเท่านั้น ขณะที่หนิงปณิตาออกมาเคลื่อนไหวหลังจินออกมาให้สัมภาษณ์ว่าขอบคุณสามีที่ออกมาตอบข้อสงสัยของสังคม พร้อมทิ้งท้ายมีสะดุ้งว่าถ้ารู้สึกผิดตามที่ให้สัมภาษณ์ไว้จริงๆ ขอความกรุณาและความเมตตาทำทุกอย่างตามที่รับปากกันไว้ให้ได้จริงๆสักนิดหนึ่ง ล่าสุดแนนชุมพิชา น้องสาวหนิงปณิตาได้ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยคอมเมนต์สั้นๆ คลิปพี่เขยจินให้สัมภาษณ์ยอมรับผิดว่าตัวเองทำครอบครัวพังระบุว่าเพื่อพร้อมกับเครื่องหมายคำถาม โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเปิดใจกลางรายการแฉ ยอมรับอยากขาดกันหลายเดือนแล้ว แต่ยังอยู่บ้านเดียวกัน เรื่องที่เกิดขึ้นมามีมานานมากแล้วก่อนที่จะมีข่าว และเป็นครั้งแรกที่ไม่ได้บอกใครที่ไม่พูดไม่ใช่อาย เพราะไม่ได้ทำอะไรผิดทั้งชีวิตการเป็นภริยาและแม่ของลูกอาจจะมีทำให้ไม่พอใจ เราจะปรับปรุงตัวเสมอ เพราะอยากรักษาครอบครัวเรา เรื่องบุคคลที่สามก็ยังมีเรื่องอยู่ในศาลทุกวันนี้ ไม่เคยได้รับการเคลียร์อะไรกับใครเลย แม้แต่เรื่องคนสร้างเรื่องคนที่สามไม่มีแม้แต่คำขอโทษ อยากพูดมากให้มันจบไปเลย แต่พูดไม่ได้เพราะหนิงยังอยากรักษาใจอีกหลายๆคนด้วย โดยเฉพาะลูก แต่วันนี้ลูกเป็นคนพูดกับหนิงเองว่าแม่พูดทุกอย่างให้หมดไปเลย แล้วจบแม่จะได้ไม่เครียด แต่หนิงรู้สึกหนิงยังไหว แต่ไม่รู้จะไหวกับสิ่งนี้อีกนานแค่ไหน อยากให้จบเพราะเรื่องนี้หนิงจบมานานแล้ว แต่วันนี้หนิงขอพูดเถอะขอพูดบ้างนั่นเอง
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า